พอประมาณเลยนะคะ ไม่รู้ว่ากี่นาทีนะคะ ไม่ได้ไล่ค่ะทำแบบสุดค่ะ แล้วก็ซอสฝาเขียวเนาะ อันนี้คือซีอิ๊วดำหวานนะคะ ใส่เยอะไปหน่อยนะจ๊ะ แล้วก็น้ำมันงานะคะ คนเครื่องปรุงที่เราปรุงไว้นะคะ เอาลงไปในหม้อเลยนะคะ อบไว้ประมาณ พอประมาณเลยนะคะ ไม่รู้ว่ากี่นาทีนะคะ ไม่ได้ไล่ค่ะทำแบบสุดไปไหนจ้า ซั่วมากเลยนะคะ ครั้งแรกเลยนะคะทำแบบงงซ่าพี่น้องเอ้ยเครื่องยังกับบ่มีแต่อยากมาคืออยากรอบดึกนะคะ แล้วก็เอาวุ้นเส้นไปแช่กับน้ำซอสที่เราปรุงไว้นะคะ แช่ไว้ก่อนสักพักเลยนะคะ จากนั้นนะคะเราก็ไปไหนจ้า นี่ก็อบไว้ประมาณหนึ่งนะคะ ให้เส้นมันอ่อนแล้วก็ให้น้ำมันแห้งก่อนนะคะ นี่เติมน้ำปลาลงไปอีกจ้า นี่เรียบร้อยแล้วก็ใส่ขึ้นช่ายนะคะ เพราะว่าเส้นมันอ่อนแล้วก็ใส่ขึ้นช่ายใส่ต้นหัวซั่วมากเลยนะคะ ครั้งแรกเลยนะคะทำแบบงงซ่าพี่น้องเอ้ยเครื่องยังกับบ่มีแต่อยากมาคืออยากรอบดึกให้มันเข้ากันนะจ๊ะแล้วก็เอาน้ำเปล่าเทลงไปเลยจ้า ซ้อมลงไปเลยนะจ๊ะ จากนั้นนะคะเราก็จะใส่กุ้งลงจ้ะ นี่ก็อบไว้ประมาณหนึ่งนะคะ ให้เส้นมันอ่อนแล้วก็ให้น้ำมันแห้งก่อนนะคะ ไปทีหลังนะจ๊ะทุกคน อย่างมันสุกก่อนนะคะเราก็ใส่คนๆลงไปนะคะ แล้วก็อบไปอีกนะคะไปไหนจ้า นี่ก็อบไว้ประมาณหนึ่งนะคะ ให้เส้นมันอ่อนแล้วก็ให้น้ำมันแห้งก่อนนะคะสามชั้นแล้วก็รากผักชีนะคะ ต้นหอมแล้วก็ขึ้นช่ายนะคะ ที่สำคัญคือกุ้งสดนะคะ แล้วก็วุ้นเส้นแช่น้ำไว้ก่อน คนจนว่ากุ้งสุกแล้วค่ะพี่น้อง แล้วดิฉันก็จะเติมพริกไทยลงไปอีกนะคะ ชอบรสจัดจ้านนะคะทางนี้ค่ะ แล้วก็ซอสฝาเขียวเนาะ อันนี้คือซีอิ๊วดำหวานนะคะ ใส่เยอะไปหน่อยนะจ๊ะ แล้วก็น้ำมันงานะคะ ควรจะไปคั่วหมูสับนะคะ เอ๊ะหมูสามชั้นนะคะใส่กระเทียมนะจ๊ะแล้วก็รากผักชีไปไหนจ้าซั่วมากเลยนะคะ ครั้งแรกเลยนะคะทำแบบงงซ่าพี่น้องเอ้ยเครื่องยังกับบ่มีแต่อยากมาคืออยากรอบดึกนะแต่พ่อกินได้ด้วยล่ะพี่น้อง เห็ดตามภาษาพี่บะเห็ดปองเด็กแล้วนะคะนี่ ประมาณนี้นะคะ อาจจะดับค่ะแล้วก็ซอสฝาเขียวเนาะ อันนี้คือซีอิ๊วดำหวานนะคะ ใส่เยอะไปหน่อยนะ จ้า แล้วก็น้ำมันงานะคะ คนค่ะ นี่เครื่องปรุงของเรานะคะ อันดับแรกก็จะใส่น้ำตาลนะคะ น้ำมันหอย แล้วก็ซอสซีอิ๊วขาว สามชั้น แล้วก็รากผักชีนะคะ ต้นหอม แล้วก็ขึ้นฉ่ายนะคะ ที่สำคัญคือกุ้งสดนะคะ แล้วก็วุ้นเส้นแช่น้ำไว้ก่อน ให้มันเข้ากันนะจ๊ะ แล้วก็เอาน้ำเปล่าเทลงไปเลยจ้า ให้มันเข้ากันนะจ๊ะ แล้วก็เอาน้ำเปล่าเทลงไปเลยจ้า ก็พอกินได้เด้อล่ะพี่น้อง เฮ็ดตามภาษาผีบ้า เฮ็ดต้องเลิกแล้วนะคะ นี่ ประมาณนี้นะคะ อาจจะได้ นี่ ก็อบไว้ประมาณหนึ่งนะคะ ให้เส้นมันอ่อน แล้วก็ให้น้ำมันแห้งก่อนนะคะ นี่ ก็อบไว้ประมาณหนึ่งนะคะ ให้เส้นมันอ่อน แล้วก็ให้น้ำมันแห้งก่อนนะคะ จะไปคั่วหมูสับนะคะ เอ๊ะ หมูสามชั้นนะคะ ใส่กระเทียมนะจ๊ะ แล้วก็รากผักชีสามชั้น แล้วก็รากผักชีนะคะ ต้นหอม แล้วก็ขึ้นฉ่ายนะคะ ที่สำคัญคือกุ้งสดนะคะ แล้วก็วุ้นเส้นแช่น้ำไว้ก่อนนี่นะคะ พริกไทยสดลงไปด้วยจ้ะ แล้วแต่ความชอบเนาะ ปกติจะใส่ขิงด้วย แต่เราไม่มีขิงนะคะ ใส่พริกไทยลงไปนะคะ แล้วก็เอาวุ้นเส้นไปแช่กับน้ำซอสที่เราปรุงไว้นะคะ แช่ไว้ก่อนสักพักเลยนะคะ จากนั้นนะคะเราก็ นี่ ก็อบไว้ประมาณหนึ่งนะคะ ให้เส้นมันอ่อน แล้วก็ให้น้ำมันแห้งก่อนนะคะ คนจนว่ากุ้งสุกแล้วค่ะพี่น้อง แล้วดิฉันก็จะเติมพริกไทยลงไปอีกนะคะ ชอบรสจัดจ้านนะคะ ทางนี้ สูตรไผสูตรมันเนาะ เกลือกับรสดียองลงไปอีกพี่น้อง นัว มักนัวหลายก็ใส่หลายจ้า ทีนี้เราก็ตัดวุ้นเส้นให้เรียบร้อย คนจนว่ากุ้งสุกแล้วค่ะพี่น้อง แล้วดิฉันก็จะเติมพริกไทยลงไปอีกนะคะ ชอบรสจัดจ้านนะคะ ทางนี้ ให้มันเข้ากันนะจ๊ะ แล้วก็เอาน้ำเปล่าเทลงไปเลยจ้า ใส่เลยจ้า จากนั้นนะคะ คนๆ แล้วก็เอาวุ้นเส้นที่เราแช่กับ ทำไปไหนจ้า ให้มันเข้ากันนะจ๊ะ แล้วก็เอาน้ำเปล่าเทลงไปเลยจ้า นะคะ นี่เครื่องปรุงของเรานะคะ อันดับแรกก็จะใส่น้ำตาลนะคะ น้ำมันหอย แล้วก็ซอสซีอิ๊วขาวนะคะ แล้วก็เอาวุ้นเส้นไปแช่กับน้ำซอสที่เราปรุงไว้นะคะ แช่ไว้ก่อนสักพักเลยนะคะ จากนั้นนะคะเราก็นะคะ แล้วก็เอาวุ้นเส้นไปแช่ กับน้ำซอสที่เราปรุงไว้นะคะ แช่ไว้ก่อนสักพักเลยนะคะ จากนั้นนะคะเราก็เอาเครื่องปรุงที่เราปรุงไว้นะคะเอาลงไปในหม้อเลยนะคะ อบไว้ประมาณพอประมาณเลยนะคะ ไม่รู้ว่ากี่นาทีนะคะ ไม่ได้ไล่ค่ะทำแบบสุดหอมลงไปเลยนะจ๊ะ จากนั้นนะคะเราก็จะใส่กุ้งลงไปเลยจ้า จากนั้นนะคะคนๆแล้วก็เอาวุ้นเส้นที่เราแช่กับ หอมลงไปเลยนะจ๊ะ จากนั้นนะคะเราก็จะใส่กุ้งลงไปเลยจ้า จากนั้นนะคะคนๆแล้วก็เอาวุ้นเส้นที่เราแช่กับ นะคะแล้วก็ซอสฝาเขียวเนาะ อันนี้คือซีอิ๊วดำหวานนะคะ ใส่เยอะไปหน่อยนะจ๊ะ แล้วก็น้ำมันงานะคะ คน เติมน้ำปลาลงไปอีกจ้า นี่ เรียบร้อยแล้วก็ใส่ขึ้นช่ายนะคะเพราะว่าเส้นมันอ่อนแล้วก็ใส่ขึ้นช่ายใส่ต้นไปเลยจ้า จากนั้นนะคะคนๆแล้วก็เอาวุ้นเส้นที่เราแช่กับ มั่วซั่วมากเลยนะคะ ครั้งแรกเลยนะคะ ทำแบบงงซ่าพี่น้องเอ้ยเครื่องยังกับบ่มีแต่อยากมา คืออยากรอบเด็กนะคะ นี่เครื่องปรุงของเรานะคะ อันดับแรกก็จะใส่น้ำตาลนะคะ น้ำมันหอยแล้วก็ ซอสซีอิ๊วขาวนะคะ นี่เครื่องปรุงของเรานะคะ อันดับแรกก็จะใส่น้ำตาลนะคะ น้ำมันหอยแล้วก็ ซอสซีอิ๊วขาวให้มันเข้ากันนะจ๊ะแล้วก็เอาน้ำเปล่าเทลงไปเลยจ้า คนจนว่า กุ้งสุกแล้วค่ะพี่น้อง แล้วดิฉันก็จะเติมพริกไทยลงไปอีกนะคะ ชอบรสจัดจ้านนะคะทางนี้ ไปไหนจ้า ให้มันเข้ากันนะจ๊ะแล้วก็เอาน้ำเปล่าเทลงไปเลยจ้า นี่ ก็ อบไว้ประมาณนึงนะคะ ให้เส้นมัน อ่อนแล้วก็ให้น้ำมันแห้งก่อนนะคะหอมลงไปเลยนะจ๊ะ จากนั้นนะคะเราก็จะใส่กุ้งลงไปทีหลังนะจ๊ะทุกคน อย่างมันสุกก่อนนะคะเราก็ใส่คนๆลงไปนะคะแล้วก็อบไปอีกนะคะ นะคะ นี่เครื่องปรุงของเรานะคะ อันดับแรกก็จะใส่น้ำตาลนะคะ น้ำมันหอยแล้วก็ ซอสซีอิ๊วขาว กับพ่อกินไหนด้วยล่ะพี่น้อง เห็ดตามภาษาพี่บะ เห็ดต้องเล็กแล้วนะคะนี่ประมาณนี้นะคะ อาจจะได้ นี่ ก็ อบไว้ประมาณนึงนะคะ ให้เส้นมัน อ่อนแล้วก็ให้น้ำมันแห้งก่อนนะคะ กับพ่อกินไหนด้วยล่ะพี่น้อง เฮ็ดตามภาษาผีบ้า เฮ็ดตอนเดิกแล้วนะคะ นี่ ประมาณนี้นะคะ อาจจะได้ นี่ ก็อบไว้ประมาณหนึ่งนะคะ ให้เส้นมันอ่อน แล้วก็ให้น้ำมันแห้งก่อนนะคะ มั่วซั่วมากเลยนะคะ ครั้งแรกเลยนะคะ ทำแบบงมซ่าพี่น้องเอ้ย เครื่องหยังก็บ่มี แต่อยากมา คืออยากรอบดึกนะคะ นี่เครื่องปรุงของเรานะคะ อันดับแรกก็จะใส่น้ำตาลนะคะ น้ำมันหอย แล้วก็ซอสซีอิ๊วขาว เครื่องปรุงที่เราปรุงไว้นะคะ เอาลงไปในหม้อเลยนะคะ อบไว้ประมาณ